สวัสดีครับผมนะครับผมสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจากเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับวันนี้ก็พบกับเซลว่าอีกเช่นเคยและอีกคลิปนะครับวันนี้เซลว่าพามาชมรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 ขนาด 40 แรงม้านะครับเพราะในช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับลูกค้าที่เฮ็ดงานนาเป็นหลัก ก็ถือว่ากำลังเตรียมไถหรือว่าปั่น จอดเข่าหรือหว่านข้าวนะครับผมก็เลยอยากจะมานำเสนอรถแทรกเตอร์ที่เหมาะกับงานนาเป็นอย่างมากเลยนะครับและรุ่นนี้ถือว่าขายดียกตัวอย่างเช่นในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับจะขายดีในเขตอำเภอโนนสังนะครับเพราะว่าโนนสังนี่จะมีนาปังหลายนะครับรุ่นนี้ก็ได้ตอบโจทย์ในส่วนของ งานนานะครับโอเคเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเซลว่าจะพามาชมรถแทรกเตอร์รุ่นนี้กันเลยครับผม นะครับผมในส่วนของแทรกเตอร์รุ่นนี้นะครับผมเป็นรหัสเลย L4018sp ขนาด 40 แรงม้านะครับเป็นเครื่องยนต์ Direct Injection 3 สูบ 4 จังหวะ นะครับสูบตั้งระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับผม ถังน้ำมันตัวนี้จะบรรจุได้ 40 ลิตรนะครับหรือถังเชื้อเพลิง แล้วก็สามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้ด้วยไบโอดีเซล B20 นะครับแล้วในส่วนของใบมีดนะครับผมตัวนี้เป็นใบมีดตาช้างนะครับความยาวของใบมีดอยู่ที่164เซนติเมตรนะครับโดยรหัสของใบมีดจะอยู่ด้านนี้ โอ้บอแมนครับโอ้อยู่ด้านนี้ <laughs> นะครับรหัสจะอยู่ที่ FD164E นะ มีกระจังหน้าให้พร้อมนะครับ L32 จะบ่มี L4050 จะมีกระจังหน้าให้พร้อมนะครับและจะมีไฟ LED ส่องบริเวณด้านล้อหน้าเพิ่มความสว่าง บริเวณด้านล้อหน้าให้พร้อมนะครับ ตัวนี้นะที่ผมว่ารองรับน้ำมันไบโอดีเซล B20 นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งยางกันเลยนะครับตัวนี้ยางนะครับจะเป็นยางรุ่นของโอตานินะครับ ขนาด 8-16 นะครับผมหรือว่าขอบ 16 นะครับ และในส่วนของยางหลังนะครับ ยางหลังก็จะเป็นโอตานินะครับ ขนาดของยาง 12.4-24 นะครับขอบ 24 นะครับแท็กเตอร์ L40 นะครับจะมียางว่าจะเป็นโอตานิหรือว่าดันรอปนะครับเพราะว่าทางร้านจะสร้างคาขะกันมานะครับ โรงงานเพิ่นให้มา <laughs> นะครับผมลูกค้าที่มาเลือกซื้อต้องเบิ่งดีๆว่าลูกค้านั้นชอบยางยี่ห้อใดนะครับในส่วนของโอตานิกับดันลอปความแตกต่างนะครับสีตัวโอตานิจะเป็นออกดำเงาๆส่วนดันลอปจะเป็นออกดำด้านๆนะครับและตัวดันลอปนี่บางอย่างมันจะสูงกว่านะบางอย่างสูงกว่าแต่ว่าโอตานินี่ยางมันจะหนากว้างกว่านะครับ โอเคตัวด้านหลังตัวนี้จะเป็นกล้องเครื่องมือแบบใหม่นะครับ กล้องอเนกประสงค์ มีที่ชาร์จแบตโทรศัพท์เดี๋ยวเชิญดูเบิ่งเลยนะครับ ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ขนาดไฟ 12 โวลต์ อยู่ด้านใน นะครับกล้อง มองว่างแก้วน้ำ แล้วก็แขนตัวนี้ จะเป็นก้ามปู ซึ่งแตกต่างกับรุ่นเดิมคือรุ่น 36 รุ่น 36 นี่จะเป็นก้ามปูแขนมันจะน้อยกว่านี้นะครับแต่ว่า 40 แรงเฮ็ดขึ้นมาไหมแขนจะใหญ่ขึ้นนะครับ แขนยกอุปกรณ์ต่อพ่วงก็สามารถรองรับน้ำหนักได้ 906 กิโลกรัมนะครับหรือว่า 900 ละ <laughs> นะครับผมโอเค บริเวณด้านผู้ขับขี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมทางคูโบต้าเพิ่นจะรับประกัน เครื่องยนต์เลยเพราะว่าทางคูโบต้านี่ถือว่ามั่นใจในคุณภาพของเครื่องยนต์จะรับประกันจากปีหนึ่งเป็น 2 ปีหรือว่า 1,500 ชั่วโมงนะครับ ทางขึ้นจะมี แขนจับขึ้น นะครับที่ดึงตัวเข้าขึ้นนะ นะครับ ห้องผู้โดยสารกะถือว่าโอเคนะครับบ่แคบและบ่กว้าง นะพอดีเหมาะสมกับรุ่นที่ 40 แรงนี่แหละถือว่าบ่ใหญ่มากแล้วก็บ่น้อยมาก นะครับเป็นรุ่นลงหน้า ลงหน้าเฮ็ดมั่น ก็ได้ก็ดีเยี่ยมคือกันนะครับตัวนี้ระบบเกียร์นะครับจะเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเกียร์เปลี่ยนทิศทาง Synchro Shuttle มีชื่อว่า Synchro Shuttle นะครับแก ต้องเปิดสวิตช์ก่อนนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยว ไฟต่ำไฟสูงอยู่ตรงนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ manual มี4เกียร์นะครับเป่ากระต่าย control ใบมีด control อุปกรณ์ด้านหลังนะครับผม นี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆนะครับผมของแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4018 นะครับในส่วนของราคาค่าตัวเจ้าตัวนี้เลย L4018 นะครับ ตัวรถบวกใบมีดราคาจะอยู่ 549,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าได้อุปกรณ์ครบชุดเลยตัวรถใบมีดผานพรวนแล้วก็โรตารี่นะครับราคาจะอยู่ 141,900 บาทนะครับ ลูกค้าเอาเป็นฟรีดาวน์จะผ่อนปีละ 136,578 บาท แบบบ่มีงวดย่อยนะครับ ส่วนลูกค้าอยากจะจ่ายงวดรายเดือนนำหรือว่างวดย่อยนะครับ งวดย่อยจะยกมาจากงวดใหญ่นะครับ งวดใหญ่จะถูกลงนะครับฟรีดาวน์เหมือนกันงวดใหญ่จะอยู่ที่ 111,614 บาท และงวดละเดือนละ 2,000 อีก 77 งวดนะครับผมในกรณีที่ว่าลูกค้า งวดใหญ่กับงวดใหญ่นะครับกับงวดย่อย ดอกเบี้ยก็จะต่างกันนะครับ50 ตังค์ การที่จ่ายงวดย่อยก็มีข้อดีคือกัน คือได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงอีก 50 สตางค์นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สนใจรถไถคูโบต้าว่าจะเป็นรุ่น B รุ่น L รุ่น M MU หรือว่ารุ่น M หรือว่าเจ้า L40 คันนี้นะครับ สามารถทักเข้ามาหาเซลวอได้ ฝ่ายขายที่คูโบต้าจักรเกษตรยนต์ หรือว่าจะทักเข้ามาที่เบอร์โทร 0822294258 และมี ID Line WORPLA สามารถทักเข้ามาสอบถาม รายการนะต่างๆได้เดี๋ยวเซลวอจะคิดให้เบิ่งนะครับ โปรโมชั่นของเฮานะครับและรับติดเทิร์นรถเก่าแลกรถใหม่ให้ราคาสูง บ่ว่าจะเป็นแทรกเตอร์ยี่ห้ออื่น ค่ายอื่นสีเขียวสีแดงสีฟ้า สามารถนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คูโบต้าได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เซลวอต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ